นี่พี่ปาล์มแต่งตัวให้ดาราแล้ว
ดาราสาวนะคะวันนี้
นิ่งผู้ใดระวังน้องเพชรน้องพลอยผู้ใดนิ่งกว่ากันนะครับ
นี่นิ่งกว่าแต่ว่าจะเป็น feel เขินๆน่าจะเป็น
นะอืมใช่แม่นอีหลี
feel เขิน
น้องเพชรแล้วสินิ่งกว่าน้อยหนึ่ง
ให้
ป๊าด
ที่ร้อยที่หน่อย
คล้ายเวลา
เอาติดให้
สวยจังเลย
แม่ แม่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  แม่นะ
จ้าจ้าจ้า
แม่จ๋า
จ้าโอ๊ยรักแม่ไหม รักแม่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้ว สวยหรือยังลูก
อุ้ยไหนส่องกระจกก่อน
มอง มองกระจก
ปิดตาตัวเองเป็นคนเอาแล้ว
สวยหรือยัง น้องพลอยสวยหรือยัง
อ่าได้มือได้มือได้ดู
เฮ้ เราเรา
ใส่ไปเลยก็ได้ค่ะ
เราคุยกันเมื่อเช้าว่าไง คุยกันเมื่อเช้าว่าไง หนูต้องนิ่งๆนะ อย่าซนนะ
เอาลงเข้าไปในห้องน้ำกันไอ
ยี่หล่าลูกลูกแล้วลูกแล้ว
เครื่องลอยผมไปนอนป่ะ
เอา
มีมีเวลาอยู่ค่ะอยู่นู่น
อืม
เอา บอกว่าจะส้นจะไหนก็เป็นลิงเป็นคางเนาะบัด
หรือว่าค่อยไปใส่นู่นแต่ว่าพี่ยังไม่ได้ลอง
ลองก่อนก็ได้
อ่าดีเจลำพ่อน พระเจ้าพ่อนเย้ พระเจ้าพ่อนเร็ว
ยิ้ม ยิ้มใส่กระจกเบิ่งติล่ะ
เอาร้องเพลงให้พี่ปาล์มฟังก่อน เต่า เต่ายังไง ร้องให้ร้องให้ฟังก่อน
ไหนใครร้องเพลงจะได้สติกเกอร์นะ ใครร้องเพลงจะได้สติกเกอร์นะคะ
เต่าเอ้ยเต่า
ไป ไป
เต่ามันมีสี่
หา
สี่ตีนเดิน
มา
มันจำหัว
น่าจะได้เพราะ
น่าจะได้แหละ
ดาวโอ
ชอบมันเป็น้
ย
กำมะหยี่
ใช่
หา แม่จ๋า
พี่ใส่ชุดนอนดีกว่า
งั้นเราลงคิวไปเลยไหม
ไปยืนลงก่อน
ดาวโอ้ย
ไปยืน
พอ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 
โอ้โหพ่อโผล่เหรอ
แนวดึงขนนี่บน
ได้ ดาวโอ้ ขา
เอาเอาเทปเอาเทปทำโมได้ไหม
มา
มีมีน่าจะอยู่ข้างล่าง
อีเจ้ดูเนี่ย อ่า
ตรงเก๊ะแม่ เก๊ะลูกอ่ะอยู่ในอยู่ใน ตู้ข้างล่าง
อ่า
ไม่เอาสร้อยเลยใช่ไหม
พลอยอยากดูไหม
อืม
ของพลอยนี่ของพลอยนะ นี่ของ เอ๊ะ นี่ของพลอยนี่ของพลอยเพชรนะ นี่ของพลอยเพชรนะ อันนี้ของเพชรอ่ะ อ้าว
อ๋อ
ว้าว
อุ้ยหนาว
พลอย น้ำพอน้ำเพชรแล้ว
อุ้ยหนาว นี่ของแม่นะ
โอ้ ตังเง
ตุ๊กตาแม่นั่น
อ้าว
แม่อุตส่าห์ไปเสียง
ไม่พอนะ
ไปเสียงไว้ลูกเห็นเลย
ของเพชร ของพลอยน้ำเพชรของเพชร
ของเพชร
นี่ของพลอยอันนี้ของเพชรนี่ของเพชรอันนี้ของเพชร
อืม
อืม อื
สั่ง
ม
อืม
กอดกันกอดกัน กอดกันเนี่ย
อืม
จะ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 
ต้องกัดกัน
เศร้าแล้ว มีแต่หยอกกันนะสิเห็นปะ
ไม่ได้หยอกบอกกัน
จุ๊บหน่อยอ่ะจุ๊บหน่อยจุ๊บน้องหน่อย พี่พลอยจุ๊บน้องหน่อย
ช่วยด้วยช่วยด้วย หยอกกันกับมี่
แอนโอละ
เอาเอาขึ้นเปลี่ยนกันเอาเปลี่ยนกัน
เห็ดไหมสนอผม
ผมเลยสิเสียทรง โอ้ยนั่นน่ะ
อัน นี้อันอันนี้ อันนี้ อันนี้อันนี้
หนูว่ารถตู้จอด
เดี๋ยวไม่ทำได้อยู่กินหนู ไม่ทำไปกินหนู
แม่ติดไมค์ก่อนนะ
พิวไว้แน่
ตียุงไหมแม่นึกว่าไม้ตียุง
กระจกไม่ใช่ไม้ตียุง
ฉลาดมาก
ง่วงไหมง่วงไหมครับ
ไม่ง่วงหรอก
ไม่ง่วงหรอกโอเค
ไม่
ทำงานได้ไหม
ไม่ทำไม
ทำได้
พลอยทำได
โอเค
้
โอเค
ที่จบ
เจมส์นั่นไง
แม่แม่ไปไหม
ทางนี้ค่ะ
แม่แม่
ขอส่องกระจกหน่อยได้ไหม
แม่
หนูชื่อน้อง หนูชื่อน้องอะไร
ไม่ไม่ไม่
พลอย
ไม่ขอโทษ แม่แม่จ๋าแม่จ๋า
เสื้อแม่หลุดเสื้อแม่หลุดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้โห
แม่จ๋าแม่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 
อย่าดึง
แม่จ๋า แม่จ๋า ไปเข้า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 ไป
ลูกเต้า
เข้าไป
เต้าเด้าดาก
นะไปไปเลย
โต๊ะจึงจึงโต๊ะจึงโต๊ะจึงจึง
ไปเลย
ไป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 
ยาย
ป๊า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 
ไปจูงมือพ่อด้วยค่ะ
เออก็ดู จูงมือพ่อเอาเพชรจูงมือแม่ มือแม่โอเค
ยายแตนไปไหน มามา
พลอยรอพ่อด้วย
ยังอยู่เนี่ย
มามามา
เข้าไปตรงไหนอ่ะ
ก็ต้องอยู่ตรงนี้
อ๋อเหรอ
เข้าตรงนี้ก็ได้อ๋อเหรอ
แม่ ยังจ๋า
มามามาตรงนี้ลูกมา
ยังจ๋า
มามามา
ยายอยู่ข้างในยายอยู่ข้างใน
นี่นี่นี่
ยายอยู่ข้างในแล้วอยู่ข้างในรถนู้นแล้ว
เราเห็นนี่อย่าง ออกมา ล็อก
ยัง
มาแล้ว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 
ยัง
ไม่ไม่ถ้าเขาถ้าเขาง่วงเขาจะประมาณนี้แหละ
แอนแอนจ๋าที่รักนี้สคริปต์ก่อน
ได้ค่ะได้ค่ะ